โอ๊ยโอ้โหโอ้โห เดี๋ยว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 มึงเอากล่องอะไรมาวะเนี่ยหามเอ้ยฝุ่นเต็มเลย
ด่าภา
เฮ้ย
ด่าภาษาบ้านเกิดหามึงเอ้ย
ดิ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 
คนที่ไหน
ลิเกเลิกแล้วเหรอ
ยังไม่เลิก
เลิกอะไรลูก
เลิกเลิกยัง
ยังเพิ่งเริ่มเล่น
ยังอะ
เธอเป็นใครไม่รู้อ่ะ
ฮะ
เธอเป็นใครมาจากไหนฉันไม่สนใจหรอก
อ้าวพูดเรื่องจริง
กล่องบุญกล่องบุญ
ฮะ
กล่องไม้พระป่ากล่องบุญ
รูปร่าง
เอาทำไม ทำไมว่ากุสุมาแบบนี้
ชื่ออะไรนะ
กุสุมา
กุสุมาและกุสุเมนมึงอะขมุกขมวนเนี่ย
เอาทำไม เอาทำไมพูดมา ว่าไง
หุ่นเยอะไม่เยอะดูหัว
ให้ตีหัวกู
เนี่ยจะเป็นใครมาจากไหนฉันไม่สนใจหรอกแต่ฉันอยากจะรู้ว่ารู้จักเขาสามร้อยยอดหรือเปล่า
โอ๊ย รู้จักดีเลย รู้จักดีมาก
ไปถูกไหม
เอาไปถูกไม่รู้จักอะ
ไหนไปยังไง
นี่ ออกจากวัดไปก็เลี้ยวขวา เลี้ยวขวาแล้ว แล้วก็เจอไฟแดงแล้วก็เลี้ยวซ้ายต่อ พอเลี้ยวซ้ายต่อปุ๊บ ตรงไปปุ๊บมันจะเห็นวงเวียนนะโง่ซ้าย โง่ซ้ายอีกรอบหนึ่งเห็นภูเขา
โง่
เห็นภูเขาก็คืนไปเท่านั้น
ใครก็จะจำได้ในอีเวน โง่ไส้ด้วย โง่ซ้าย
ถ้าเธออยากแต่งงานกับฉัน เธอต้องทำงานให้ฉันอย่างหนึ่ง
โอ้โหร้อยอย่างพันอย่างก็ทำได้เด้อเพื่อผู้ชายอะ
นี่ไม่ต้องพูดมากอ่ะทำให้สำเร็จก่อนเถอะ ไปหาพานทองที่เขาสามร้อยยอดภายในเวลาสามวัน ถ้าหากว่าทำได้ฉันจะยอมแต่งงานด้วย
ไอ้ไม่ไม่ต้องไม่ต้องถึงสามวันวันเดียวพอรออยู่นี่นะ
ไป รีบไปนะ รีบมา สบายแล้วหลอกใช้แล้ว
เฮ้ยเดี๋ยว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 
พวกกูเข้าไปครึ่งตัวเลย
มานี่เลยทุกคนทุกคนมาเป็นพยาน
มีอะไรอีก
เพียงแค่ว่าจาของฉันนั้นหรือ เราจงจงเชื่อถือไม่ได้ดอก
ที่นี่เขาดูดมาเป็นล็อตเลยไงเนี่ยฮะ แค่เม็ดก็พอแล้ว
และต้องการอะไร จะให้ทำอะไรอีก
เขียนสัญญาก่อน
สัญญาว่าไม่ต้องทำหรอกสัญญาอะไรเนี่ยเป็นเจ้าคำไหนคำนั้นอยู่แล้ว
เอาเอาเอาไม่ทำใช่ไหม
เออ
ไม่ทำ ไม่ไป นอน
ก็ดำๆไปหน่อยหนึ่งพอได้พานทองไปก่อนไปให้ได้พานทองก่อนช่วยหญิง
ก็หลอก ให้ได้ หลอกใช้มัน
โอนะตะบักแตงโม โอนะตะบักสมโอ โอ้ยเขาเป็นบักเผาหัว
ระแวงระแวง
โอ้ยแล้วมันมุนอ่องตอง
นี่พอมอง พอมองจากหัวขึ้นไปนี่รูปร่างชอบคนเหมือนกันเลย
ใส่รูปร่างเหมือนธงวัดเนี่ย
อ่าไปทำสัญญาก็ทำ
พี่เขียนสัญญา ไป
มามาทำสัญญา
เดี๋ยวให้พี่ปีชาพรทำ
ทำใช่ไหม ได้เลย
ปีชาไปทำไป
เรื่องเยอะเหลือเกิน
งั้นเขียนซะ เนี่ยเปียกด้วย
ไป
ไปพิชาไปทำสัญญา
ปีชาแล้วอย่ารับงานซ้อนนะลูกอ่ะ ไประวัง
มันเปียก
วันไหนอ่ะ
ว่างไหมล่ะสิบสองว่างไหม
อืมไม่ว่างนะเต็มมาหมดแล้ว
ได้แม่ได้วันไหนอะ
ได้
ฮะ
ได้วันไหน
เนี่ยมีวันในยี่สิบเก้ากุมภาเลย
งั้นเอายี่สิบเก้าอ่ะ ช่วย ช่วยขอขอลดสักห้าพันได้ไหม
ไม่ได้เลยต้องโอลิเกเยอะ
โอเค ตามนั้นมาจำมาจำเลยมึงได้เบื่อเบาๆบางนานหนังองค์หนังเอ็กซ์กับพี่ส่งนะ
ไปไป
กูว่าผู้จัดการไม่รอดว่ะ
อ่ะข้าพเจ้าสอนสิงห์
เจ้าตอน
ใช้นางสาวดำดง ไปหาบ้านน้องที่เขาสามร้อยยอด ภายในเวลาสามวัน ถ้าหามาได้ เราสอนสิงห์จะยอมเป็นคู่แต่งงาน
เดี๋ยวยังไงก็ยังไงก็เดี๋ยวขอข้าวเลี้ยงลิเกด้วย
เสร็จยังเนี่ย รู้เรื่องไหมเนี่ย
อ่าอ่าไม่พอใจหรือยัง
โอ้โห
อะไรอ่ะ
มาทำตา
น่ะ
ไปครับ
นั่นไง
เจอกัน
ไป
เดี๋ยวมานะ